นิทานน้องเป็ดอินดี้ ตอน ฟุ่มเฟือย เวลาน้องเป็ดอินดี้ไปโรงเรียน คุณแม่จะให้ค่าขนมก่อนไปทุกวัน คุณแม่บอกทุกครั้งว่าให้น้องเป็ดใช้อย่างรอบคอบ อย่าซื้ออะไรที่มันฟุ่มเฟือย ปกติแล้วน้องเป็ดจะเอาค่าขนมไปใช้ซื้อขนม ลูกอม แล้วก็ช็อกโกแลตจนหมด แทบไม่มีเหลือกลับบ้าน วันหนึ่ง น้องเป็ดอินดี้กลับจากโรงเรียนก็รีบบอกคุณแม่ว่า
คุณแม่คะเพื่อนๆของน้องเป็ดได้ค่าขนมเป็นรายสัปดาห์กันแล้ว น้องเป็ดอยากได้บ้างค่ะ
แม่ให้ค่าขนมทุกวันก็เหมือนกันนี่จ๊ะ
ไม่เหมือนกันค่ะ ทุกคนได้เป็นรายสัปดาห์ น้องเป็ดก็อยากได้เหมือนเพื่อนๆ
น้องเป็ดเพิ่งคุยกับเพื่อนๆ ถึงได้รู้ว่าเกือบทุกคนในห้องได้ค่าขนมเป็นรายสัปดาห์มานานแล้ว คุณแม่คิดอยู่ครู่หนึ่ง รู้ว่าเด็กๆวัยนี้ชอบเลียนแบบเพื่อนๆ ถ้าไม่เหมือนกันก็จะรู้สึกไม่สบายใจ และคิดว่านี่เป็นโอกาสดีที่น้องเป็ดจะได้รู้จักบริหารการใช้เงิน คุณแม่จึงตอบตกลง
ก็ได้จ้ะ แม่จะให้ค่าขนมของน้องเป็ดเป็นรายสัปดาห์ จะได้เหมือนเพื่อนๆ แม่จะเริ่มให้ค่าขนมน้องเป็ดทุกวันจันทร์ และน้องเป็ดห้ามมาขอแม่เพิ่มอีกเด็ดขาด เพราะแม่จะให้แค่สัปดาห์ละครั้ง น้องเป็ดต้องรู้จักแบ่ง และใช้เงินให้พอใน1สัปดาห์ อย่าใช้ซื้อของฟุ่มเฟือย ตกลงไหมจ๊ะ
ตกลงค่ะ
พอถึงเช้าวันจันทร์ คุณแม่ก็ให้ค่าขนมน้องเป็ดสำหรับ7วัน ปกติน้องเป็ดจะได้เงินเป็นรายวัน พอเปลี่ยนมาเป็นรายสัปดาห์ ก็รู้สึกว่าเงินเยอะมาก
โอ้โห น้องเป็ดเป็นเศรษฐีแล้ว จะซื้ออะไรเท่าไหร่ก็ได้
น้องเป็ดคิดในใจอย่างลิงโลด และไปโรงเรียนอย่างร่าเริง จริงๆแล้วเหตุผลที่น้องเป็ดอยากได้ค่าขนมรายสัปดาห์ ไม่ใช่เพราะอยากเหมือนเพื่อนๆ แต่เป็นเพราะตอนนี้ที่โรงเรียนของน้องเป็ดกำลังฮิตสะสมของแถมจากขนมอบกรอบกองแก๊ง ฮิตถึงขนาดที่ว่าทุกคนในห้องต้องเคยซื้ออย่างน้อย1ครั้ง ของแถมที่มากับขนมคือสติกเกอร์รูปดาว ถ้าสะสมสติกเกอร์รูปดาวครบ7ดวง ก็จะสามารถแลกพวงกุญแจน้องเป็ดวิเศษที่บีบแล้วส่งเสียงร้องและส่องไฟออกมาจากลูกตาได้
เธอได้สติกเกอร์ดาวกี่ดวงแล้ว เราได้5 ดวง เธอ แค่3ดวงเอง ซื้อทีไรก็ได้แต่รูปอื่น รูปดาวเนี่ยหายากจริงๆเลย
น้องเป็ดได้ยินเพื่อนๆคุยกัน ก็รู้ว่ายังไม่มีใครได้พวงกุญแจน้องเป็ดวิเศษเลย จึงมุ่งมั่นว่าจะต้องเป็นคนแรกที่ได้พวงกุญแจให้ได้ ปกติน้องเป็ดจะซื้อขนมได้แค่วันละซอง แต่พอได้ค่าขนมเป็นรายสัปดาห์แล้ว น้องเป็ดก็ตั้งใจว่าจะซื้อให้ได้ดาวครบ7ดวง
ตอนนี้เรามี3ดวงแล้ว ซื้ออีกแค่4ซองก็จะได้ครบ แถมเงินยังมีเหลือสำหรับซื้อขนมอย่างอื่นอีกต่างหาก
น้องเป็ดเอาเงินไปซื้อขนมก๊องแก๊ง1ซอง แต่เมื่อเปิดออกดูก็ทำหน้าผิดหวังที่ไม่ได้สติกเกอร์รูปดาว
ไม่เป็นไรนะ ยังมีเงินเหลือให้ซื้ออีกตั้งหลายซอง
แล้วก็ซื้อขนมซองที่2 ซองที่3 ซองที่4 ซื้อเรื่อยๆจนเงินหมด ได้ขนมมาทั้งหมด7ซอง แต่ได้สติกเกอร์มาเพียง2ใบ น้องเป็ดคอตก รู้สึกผิดหวังอย่างมาก หลังจากนั้นอีก 2-3 วัน น้องเป็ดเบื่อขนมก๊องแก๊งแล้ว อยากจะกินขนมอย่างอื่นบ้าง จึงไปขอค่าขนมจากคุณแม่เพิ่ม แต่คุณแม่ไม่ให้ และบอกว่า
แม่ให้ค่าขนมของน้องเป็ดเป็นรายสัปดาห์ไปแล้วนี่จ๊ะ และขนมของน้องเป็ดก็ยังมีอยู่เต็มตู้เย็นเลย กินของเก่าให้หมดก่อน แล้วค่อยซื้อเพิ่มสิจ๊ะ
น้องเป็ดไม่ชอบขนมพวกนั้นนี่คะ
ขนมไม่อร่อย แถมต้องกินทุกวัน จนตอนนี้แค่คิดถึงรสชาติของขนม น้องเป็ดก็เอียนแล้ว
แล้วน้องเป็ดซื้อมาเยอะแยะขนาดนี้ทำไมล่ะถ้าไม่ชอบ
น้องเป็ดอ้อมแอม ไม่กล้าตอบและไม่กล้าโกหกคุณแม่ด้วย เพราะเคยทำครั้งหนึ่งแล้วคุณแม่จับได้ น้องเป็ดโดนดุหนักมากเลย จึงต้องตอบตามตรง
ก็น้องเป็ดอยากได้สติกเกอร์ในซอง จะได้เอาไปแลกพวงกุญแจค่ะ
แล้วก็อธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้คุณแม่ฟัง คุณแม่ได้ฟังต้นสายปลายเหตุก็เข้าใจเรื่องราวทั้งหมด และสอนน้องเป็ดว่า
แม่บอกน้องเป็ดแล้วใช่ไหมว่าน้องเป็ดต้องรู้จักแบ่งและใช้เงินให้พอใน1 สัปดาห์ แม่จะไม่ให้ค่าขนมน้องเป็ดเพิ่มหรอกนะ คราวนี้ถือเป็นบทเรียนที่ดีหลังจากนี้น้องเป็ดจะได้รู้จักคิดก่อนใช้ไม่ใช่เงินฟุ่มเฟือยซื้อของที่ไม่จำเป็นไม่ได้อยากได้จริงๆแบบนี้อีก
ค่ะ
น้องเป็ดตอบหงอยๆ สรุปว่าตลอดทั้งสัปดาห์นั้น น้องเป็ดต้องกินแต่ขนมก๊องแก๊ง เบื่อแทบแย่ แถมตอนหลังได้ข่าวว่าคนที่ได้พวงกุญแจน้องเป็ดวิเศษต้องซื้อขนมอยู่เกือบเดือนถึงจะได้ดาวครบ แถมพอแลกได้มาจริง ลองบีบให้มันส่องแสงกับส่งเสียงร้องแค่ไม่กี่ครั้งก็พังแล้ว น้องเป็ดได้ฟังก็รู้สึกเสียดายเงินที่เสียไปกับของหลอกเด็กพวกนั้นมากๆ และตั้งใจว่าจะจำไว้ให้มั่นว่าต้องคิดก่อนใช้เงิน ตอนนี้น้องเป็ดเข็ดแล้ว ที่น้องเป็ดทำตอนนี้คือการใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย ซึ่งเป็นนิสัยที่ไม่ดีเลยนะคะ เพื่อนๆก็อย่าทำตามนะคะ การใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยไม่เป็นผลดีเลย และเมื่อเพื่อนๆทำเป็นนิสัย มันก็จะแก้ไขได้ยาก ก่อนที่จะซื้ออะไรก็ตาม เราควรที่จะคิดก่อนซื้อนะ เพราะว่าเงินทองไม่ได้หาได้ง่ายๆ การใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแบบนี้จะทำให้เพื่อนๆไม่มีเงินเก็บ และเมื่อไม่มีเงินเก็บ เวลาจำเป็นต้องใช้เงินก็จะลำบาก เพราะฉะนั้นพยายามอย่าฟุ่มเฟือยนะคะ
นิทานเรื่องน้องเป็ดอินดี้ตอนประหยัดอดออม วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ น้องเป็ดอินดี้ไม่ต้องไปโรงเรียน ก็เลยมาเดินเที่ยวห้างกับคุณแม่ ตอนที่กำลังจะกลับบ้านนั้นเอง น้องเป็ดกับคุณแม่ก็เดินผ่านร้านของเล่นพอดี เลยได้เห็นว่าที่หน้าร้านวางตุ๊กตาน้องหมาเห่าได้ วิ่งไปรอบๆได้ไว้ที่ตู้โชว์ น้องเป็ดเห็นแล้วก็อยากได้ขึ้นมาทันที
อยากได้ตุ๊กตาตัวนี้จังเลยคุณแม่คะ ซื้อตุ๊กตาตัวนี้ให้น้องเป็ดหน่อยสิคะ
ของเล่นเก่าของน้องเป็ดก็ยังดีอยู่เลย แม่เพิ่งซื้อให้เมื่อวันก่อนเองนะ
แต่ว่าน้องเป็ดอยากได้นี่นา ซื้อให้หน่อย ซื้อให้หน่อยอ่ะ จะเอา จะเอาอ่ะ
น้องเป็ดงอแงเอาแต่ใจ แล้วก็ยืนอยู่อย่างนั้นไม่ยอมไปไหน คุณแม่รู้สึกไม่ดีเลย เพราะน้องเป็ดเห็นอะไรก็อยากได้ไปหมด ถ้าเป็นแบบนี้น้องเป็ดจะกลายเป็นคนไม่รู้จักค่าของเงิน และเป็นคนฟุ่มเฟือย คุณแม่อยากจะสอนให้น้องเป็ดรู้จักเก็บเงินบ้าง ก็เลยบอกน้องเป็ดไปว่า
เอาอย่างนี้นะ ถ้าน้องเป็ดอยากได้ ก็ต้องซื้อด้วยเงินเก็บของตัวเอง น้องเป็ดมีเงินเก็บไม่ใช่หรอ ลองกลับบ้านไปแคะกระปุกเอาเงินออกมานับดีกว่า ถ้ามีเงินพอ แม่จะให้น้องเป็ดซื้อนะ
น้องเป็ดได้ฟังถึงยอมเดินออกมาจากร้านของเล่น รีบกลับบ้าน เมื่อกลับมาที่บ้าน น้องเป็ดก็เข้าห้องไปหยิบกระปุกหมูขึ้นมาเขย่าเบาๆ ได้ยินเสียงดังกรุ้งกริ้ง ก็ยิ้มกว้าง คิดว่าต้องมีเงินอยู่ในนั้นเยอะ จึงรีบแคะกระปุกหมู แต่ว่าเงินที่หล่นออกมานั้นไม่ต้องนับเลย แค่ดูก็รู้ว่าไม่พอซื้อ
แย่แล้ว ทำไมเงินเก็บของน้องเป็ดน้อยขนาดนี้ล่ะ แบบนี้ก็ซื้อตุ๊กตาไม่ได้แล้วสิ
น้องเป็ดรู้สึกเสียใจจึงร้องไห้ คุณแม่ได้ยินเสียงก็เลยเดินเข้ามาดู
เป็นอะไรไปจ๊ะน้องเป็ด ร้องไห้ทำไม
หนูหยอดกระปุกเก็บเงินทุกวัน แต่ทำไมไม่มีเงินเหลือเลย
น้องเป็ดลองคิดดูดีๆสิจ๊ะ ว่าน้องเป็ดหยอดกระปุกทุกวันจริงหรอ
น้องเป็ดคิดตามแล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่าน้องเป็ดตั้งใจจะหยอดกระปุกทุกวันจริงๆ ก็ตอนที่ได้กระปุกมาใหม่ๆ แต่พออยู่ที่โรงเรียนก็ใช้เงินซื้อขนม ซื้อของเล่นไปจนหมด เงินก็เลยหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือเก็บเลย
น้องเป็ดใช้เงินไปหมดเองค่ะ ทำไงดี ตอนนี้ไม่มีเงินพอซื้อตุ๊กตาแล้ว คุณแม่ซื้อให้น้องเป็ดหน่อยสิคะ
ตอนนี้ไม่มีเงินก็เก็บใหม่ได้นี่จ๊ะ ค่อยๆเก็บไป ถ้าเงินพอซื้อเมื่อไหร่ แม่จะพาไปซื้อนะจ๊ะ
แต่หนูอยากได้ตอนนี้นี่นา ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้
น้องเป็ดร้องโวยวายเสียงดัง แต่คุณแม่ไม่ใจอ่อน ปล่อยให้น้องเป็ดร้องไห้จนเหนื่อยไปเอง น้องเป็ดก็เลยต้องหยุดร้อง เพราะร้องไปก็เหนื่อยเปล่า คุณแม่ไม่ยอมซื้อของเล่นให้อยู่ดี วันรุ่งขึ้น น้องเป็ดไปโรงเรียน ก็เจอจุ๊บจิ๊บ เพื่อนในห้องเอาของเล่นใหม่มาอวดเป็นตุ๊กตาน้องหมาตัวเดียวกับที่น้องเป็ดเห็นนั่นเอง เพื่อนๆเข้าไปรุมล้อมจุ๊บจิ๊บกันใหญ่ น้องเป็ดมองแล้วก็รู้สึกอิจฉา
ดีจังเลย อยากได้บ้างจัง ถ้าคุณแม่ไม่ยอมซื้อให้เรา เราเก็บเงินเองก็ได้ จะไม่ซื้อขนม ไม่ซื้อของเล่นอีกแล้ว จะได้มีเงินซื้อตุ๊กตาเร็วๆ
น้องเป็ดตั้งใจเก็บเงินมากจนไม่ยอมใช้เลย ทำให้มีเงินเก็บเร็วขึ้น แต่ก็ไม่มีความสุขเลย เพราะถึงจะมีเงินเก็บมาก แต่ก็ต้องอดขนม ได้แต่มองเพื่อนๆกินขนมกันอย่างเอร็ดอร่อยด้วยความอิจฉา น้องเป็ดทำแบบนี้ได้ 2-3 วันก็รู้สึกทนไม่ไหว แล้วก็มาขอค่าขนมจากคุณแม่เพิ่ม
คุณแม่คะ เพิ่มค่าขนมให้น้องเป็ดหน่อยได้ไหมคะ น้องเป็ดไม่ได้กินขนมมาหลายวันแล้ว
แล้วน้องเป็ดเอาค่าขนมที่แม่ให้ทุกวันไปใช้อะไรจนหมดล่ะจ๊ะ
น้องเป็ดเอาเงินไปเก็บหมดเลยค่ะ จะได้มีเงินพอซื้อตุ๊กตาเร็วๆ
การประหยัดอดออมที่ถูกต้อง คือเราต้องแบ่งส่วนหนึ่งไว้กินไว้ใช้ แล้วอีกส่วนเก็บไว้นะจ๊ะ วิธีที่น้องเป็ดทำน่ะไม่ถูกต้องเลย มันอาจทำให้เก็บเงินได้เร็วก็จริง แต่ก็จะไม่มีความสุขในการเก็บเงิน เพราะเอาเงินค่าขนมไปเก็บหมด น้องเป็ดก็เลยไม่มีเงินซื้อขนมกิน ถ้าเก็บเงินอย่างถูกวิธี ถึงจะเก็บเงินได้ช้า แต่ก็เก็บอย่างมีความสุขมากกว่า
สรุปว่าน้องเป็ดก็ไม่ได้เงินค่าขนมเพิ่ม แต่ก็อยากจะเก็บเงินให้ได้เร็วๆ จึงอดขนมต่อไปเหมือนเดิม ผ่านไป 2-3 วัน น้องเป็ดไปโรงเรียนตามปกติ ก็เห็นจุ๊บจิ๊บเอาตุ๊กตาตัวใหม่มาอวดอีกแล้ว น้องเป็ดสงสัยก็เลยเดินเข้าไปถาม
อ้าว แล้วตุ๊กตาตัวเก่าที่จุ๊บจิ๊บเอามาวันก่อนล่ะ
ตุ๊กตาวันก่อนน่ะเหรอ จุ๊บจิ๊บเบื่อแล้วล่ะ ก็เลยขอให้คุณแม่ซื้อให้ใหม่ ดูสิ ตัวนี้สวยกว่าตั้งเยอะ
น้องเป็ดรู้สึกดีใจที่ไม่ได้ซื้อแล้วเอาเงินไปหยอดกระปุกแทน เพราะถ้าน้องเป็ดซื้อมาแล้วเบื่อง่ายๆแบบนี้ เสียดายเงินแย่เลย ตอนพักกลางวัน น้องเป็ดเห็นขนมน่าอร่อย กลิ่นหอมน่าทานก็อดใจไม่ไหว ก็เลยบอกกับตัวเองว่า
ในเมื่อเราไม่ได้ซื้อตุ๊กตาแล้ว ก็เอาเงินส่วนที่จะซื้อตุ๊กตาไปซื้อขนมแทนสิ
เมื่อคิดได้อย่างนั้น น้องเป็ดก็เลยใช้เงินซื้อขนม แล้วตั้งใจจะเอาเงินที่เหลือไปหยอดกระปุก เพราะน้องเป็ดไม่ต้องเก็บเงินหมดจนต้องอดขนม ก็เลยไม่รู้สึกเบื่อหน่ายกับการเก็บเงิน จึงคิดได้ว่าที่คุณแม่บอกนั้นถูกต้องแล้ว ต้องเก็บบ้างใช้บ้าง น้องเป็ดจึงตั้งใจเก็บเงินอย่างถูกวิธีไปเรื่อยๆ ไม่รีบร้อน จนกระทั่งวันหนึ่ง น้องเป็ดเห็นข่าวในทีวีบอกว่า ธนาคารกำลังแถมกระปุกออมสินน่ารักน่ารักให้กับเด็กที่เอาเงินไปฝาก ก็อยากจะได้บ้าง ก็เลยขอให้คุณแม่มาช่วยนับเงินในกระปุกหมู ทั้งคู่นับเงินในกระปุกอย่างขันแข็ง จำนวนเงินที่ได้คราวนี้เยอะมาก แสดงว่าน้องเป็ดเก็บเงินเก่ง คุณแม่ก็เลยชมน้องเป็ดใหญ่เลย
ว้าว ดูสิ น้องเป็ดมีเงินเก็บเพียบเลย น้องเป็ดเก็บเงินตั้งใจจะซื้อตุ๊กตาใช่ไหมจ๊ะ
น้องเป็ดนิ่งคิดไปพักหนึ่ง เพราะใจหนึ่งก็อยากเอาไปซื้อของเล่น แต่อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากจะใช้ เพราะกว่าจะเก็บได้ขนาดนี้ก็ต้องใช้เวลานาน พอจะเอาไปซื้อของเล่นก็รู้สึกเสียดาย กลัวว่าจะเบื่อง่าย พังง่ายอีก ก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่ซื้อ เก็บเงินไว้ให้เยอะๆดีกว่า
น้องเป็ดไม่อยากได้ตุ๊กตาแล้วค่ะ แต่อยากเอาไปฝากธนาคารมากกว่า น้องเป็ดเห็นธนาคารแจกกระปุกออมสินด้วย
น้องเป็ดรู้จักการอดออมแล้วใช่ไหมจ๊ะ แม่ดีใจนะที่น้องเป็ดคิดได้ กว่าเราจะเก็บเงินได้ขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้เงินซื้ออะไรก็คิดให้ดีก่อน
น้องเป็ดกับคุณแม่เอาเงินไปฝากที่ธนาคาร แล้วก็ได้ทั้งสมุดเงินฝากกับกระปุกออมสินใบใหม่มา วันรุ่งขึ้นน้องเป็ดก็เลยไปบอกเพื่อนๆว่ามีสมุดเงินฝากเป็นของตัวเองแล้ว แถมยังได้กระปุกออมสินใหม่ด้วย เพื่อนๆอิจฉากันใหญ่เลย บอกว่าจะเก็บเงินแล้วเอาไปฝากธนาคารจะได้มีสมุดเงินฝาก แล้วก็ได้กระปุกออมสินเหมือนน้องเป็ดบ้าง น้องเป็ดได้ยินก็ยิ้มกว้าง รู้สึกภูมิใจในตัวเอง มีเพื่อนๆคนไหนเก็บเงินใส่กระปุกหมูแล้วบ้างคะ ใครยังไม่เคยเก็บเงินเลยก็เริ่มเก็บตอนนี้ก็ได้ แต่อย่าไปเก็บแบบผิดๆเหมือนน้องเป็ดตอนแรกล่ะ เพราะถ้าเก็บเงินค่าขนมไปหมดไม่มีเงินไว้ใช้เลย เพื่อนๆก็จะรู้สึกว่าการเก็บเงินเป็นเรื่องที่ลำบาก ลองเก็บเงินวันละน้อยจากค่าขนมที่เหลือ หยอดกระปุกวันละ5 บาท 10 บาทก็ได้ค่ะ เหลือเท่าไหร่ก็เก็บเท่านั้น เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ เงินก็จะเพิ่มขึ้นเอง การประหยัดและอดออมเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะมันจะทำให้เรามีเงินเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็น และเป็นคนรู้จักใช้เงินด้วย
ประหยัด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 ออมเงินกันเถอะนะ ประหยัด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 อดออมเป็นสิ่งที่ดีน้องคนไหนเป็นเด็ก ดีชวนกันมานี่มาสิเรามาเก็บเงินไปด้วยกัน ได้ค่าขนมไปเรียนกันตั้งหลายบาทฉันเองได้จากคุณแม่ที่ให้ทุกวัน เวลาพักเที่ยง ก็ซื้อขนมไว้พลัน ซื้อเยอะเลยนั่น ไม่เหลือเงินบ้างเลย แต่มีบางวัน ที่กินขนมไม่เยอะดันเดินไปเจอ ของเล่นช่างน่าสนใจ ลองเข้าไปดูชักจะอดใจไม่ไหว ต้องซื้อทันใด พอเล่นด้วยแล้วเพลิดเพลิน ประหยัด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 ออมเงินกันเถอะนะ ประหยัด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 อดออมเป็นสิ่งที่ดีน้องคนไหนเป็นเด็ก ดีชวนกันมานี่มาสิเรามาเก็บเงินไปด้วยกัน เอ้าเป็นแบบนี้สักบาทก็คงไม่เหลือถ้าอยากประหยัด ต้องเริ่มอดใจให้ได้ ต้องซื้อแค่ของที่มีประโยชน์จำไว้เก็บเงินบางส่วนไปใส่ให้พี่หมูกัน กระปุกออมสินพี่หมูก็จะอ้วนพลีถ้าจะให้ดีต้องใส่เอาไว้ทุกวัน แค่หยอดกระปุก เก็บเงินเยอะๆแบบนั้น รู้ไหมสักวันพี่หมูก็จะมอบเงินให้เรา